สรุปข่าวเด่น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำเดือนกันยายน 2566 4 กันยายน 2566 ดร.นายแพทย์สุรเดช ชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วย นางพัชราชมพูวิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขร้อยเอ็ด ลงพื้นที่เยี่ยมติดตามการควบคุมการระบาดโรคไข้เลือดออก ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครสาธารณสุข ณ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด อำเภอพนมไพร อำเภอเมยวดี และอำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด 15 กันยายน 2566 นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ราษฎรสุขใจ พลานามัยสมบูรณ์ แพทย์พระราชทาน โดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ และแพทย์อาสา ครั้งที่ 9 ประจำปี 2566 ณ โรงพยาบาลโพนทราย และโรงพยาบาลโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ร่วมพิธีประกอบด้วย นายชัยโรจน์ มุ่งธัญญา รองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ นายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ดร.นายแพทย์สุรเดช ชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชน ผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดร้อยเอ็ด และผู้เกี่ยวข้องร่วมพิธี โดยมีพลอากาศเอกสถิตพงษ์ สุขวิมล ราชเลขานุการ ในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ตรวจเยี่ยมหน่วยจักษุแพทย์พระราชทาน เพื่อให้กำลังใจแก่คณะแพทย์ พยาบาล จิตอาสา ผู้ป่วย และญาติผู้ป่วย 18 กันยายน 2566 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้ ดร.นายแพทย์พิทักษ์พงษ์ พายุหะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ทบทวนยุทธศาสตร์พัฒนาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประดับดาว โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้เภสัชกรประวุฒิ ละครราช รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนารูปแบบการจัดบริการ การบูรณาการในคลินิกต่างๆ และติดตามผลการบำบัดผู้สูบบุหรี่และดื่มสุราจังหวัดร้อยเอ็ด ณ ห้องประดับฟ้า โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด 19 กันยายน 2566 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้ นางพัชราชมพูวิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เพื่อขับเคลื่อนงานนโยบายการคุ้มครองเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ต่อหน่วยงานรัฐในระดับจังหวัดร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมโรงแรมเอ็มแกรนด์ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายประยูร บุญพิมล ประธานสภาผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุม 21 กันยายน 2566 ดร.นายแพทย์สุรเดช ชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการปันสุขวัยเกษียณให้กับสมาชิกสหกรณ์ ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขร้อยเอ็ด จำกัด โดยมีนายวีรศักดิ์ รัตนชัยฤทธิ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด และประธานสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขร้อยเอ็ด จำกัด กล่าวรายงาน 22 กันยายน 2566 นายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ไข้เลือดออกจังหวัดร้อยเอ็ด ปี 2566 ณ โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีดร.นายแพทย์สุรเดช ชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวรายงาน 25 กันยายน 2566 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการประชุมเวทีนำเสนอผลดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ พัฒนาระบบบริการสุขภาพ และถ่ายทอดนโยบาย แนวทางการดำเนินงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมประดับฟ้า โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนางพัชราชมพูวิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวรายงาน
Audio Jungle.